คือณขณะนี้เนี่ยนะครับความที่ไม่รักษาคำพูดซึ่งกันและกัน ซึ่งก็พยายามที่จะหักดิวกันไปหักกันมาเนี่ย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์ในส่วนของนายกเศรษฐาเอง ในเรื่อง สี่สิบ สว เรื่องของนายกทักษิณที่ถูกสั่งฟ้องเนี่ย จะทำให้เศรษฐาทวีสินและบรรดาครม.ทั้งหลายเนี่ย จะเกิดอาการเคว้งคว้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีของอย่างวิษณุเครืองาม ที่จะคอยปรับทัศนคติ เพราะความหุนหันพลันแล่น นะครับเรื่องความคิดเช่นนายกรัฐมนตรีอาจจะเห็นว่ายุบสภาเลยไหม ก็จะต้องมีคนบอกว่าอย่าอย่างนั้นมิฉะนั้นเรื่องราวนู่นนี่นั่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิษณุเครืองามเนี่ยคือเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นจากความเคว้งคว้าง เพราะว่าทันทีที่อดีตนายกทักษิณ นะครับถูกฟ้องศาลซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวันที่สิบแปด ท่านจะมาหรือเปล่านะ เพราะว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ นะครับมิมิมิฉะนั้นจะไม่มีเหตุการณ์ในวันที่ยี่สิบเก้าพันอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับต้องมีคนลักษณะแบบวิษณุเครืองามที่ที่คอยประคับประคองทางจิตใจนะครับก็คือหมายความว่า ก่อนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวิษณุไม่มีความจำเป็นเพราะกระแสไฟเขียวนี่มันแรง แต่พอสวิตช์ไฟมันดับเนี่ย เนี่ยครับนั่นหมายความว่าจะต้องมีสิ่งใหม่นะครับที่จะประคับประคองก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่านั่นแหละว่าตามเดิมเนี่ยก็นายกทักษิณกลับมาในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก นายกยิ่งลักษณ์จะต้องกลับมาในวันที่ คุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับมันก็ต้องเข้าโหมดนั้นมิฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องดีลนี้กันมาตั้งแต่ต้นนะถามว่าทำไมนายกยิ่งลักษณ์จึงยังไม่กลับประเทศไทยล่ะ เห็นไหมมันก็ลักลั่นกันตรงกันตรงนี้
อืม
ครับ พี่ศักดาครับพี่ตู่ไม่มั่นใจว่าสิบแปดเนี่ย คุณทักษิณเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าพี่ศักดาเชื่อว่าอยู่หรือไม่อยู่ครับ
เคยได้ยินคำว่าการว่าคดีกับการวิ่งคดีไหม อะไรมันแน่นอนกว่ากัน ไอ้เรื่องว่าเนี่ยใครก็ว่าได้ แต่ไอ้เรื่องวิ่งนี่มันต้องมีวิชานะ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันออกได้ทุกหน้าละถ้าอยากจะให้ออกเพราะเราไม่ได้ดูมิตินิติศาสตร์ เราต้องดูมิติทางการเมือง
ครับ
อย่างที่ตู่จตุพรพูดเมื่อสักครู่ว่า ถ้ามันไม่ดีลเนี่ย สถานการณ์การเมืองเหตุการณ์บ้านเมืองไม่มาถึงในจุดนี้ นายกทักษิณกลับมาได้ พรรคเพื่อไทยได้ลำดับสองแต่ได้นายกรัฐมนตรีเดิมทีจะจับมือ เพื่อไทยก้าวไกลต้องตบัดสัตว์ไปเอากลุ่มอำนาจ เก่าขึ้นมา ซึ่งมันไม่ได้เป็นเหตุ การณ์แรก ที่จะ ทิ้งมือกับก้าวไกลไปตั้งรัฐบาลนั่นแสดงว่ากลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยก็มองแล้วว่าถ้าไม่ดีลแบบนี้ รัฐบาลจะออกมารูปหน้ารูปตาไม่เป็นอย่างที่ต้องการเลย ฉะนั้น มันก็แสดงให้เห็นว่ามันต้องมีการดีลกันระดับอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ก็คือนายกรัฐมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนี้แน่นอน เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อคำถามที่ว่า วันที่สิบแปดมิถุนาที่ขอเลื่อนไปวันที่ยี่สิบห้าเดิมทีเนี่ยแต่อัยการให้แค่วันที่สิบแปดเนี่ย อดีตนายกทักษิณจะมารับฟังคำสั่งและเอาไปส่งฟ้องหรือไม่ ประเด็นคำตอบในความเห็นนะก็บอกว่า เรื่องนี้จะไปหรือไม่เนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันมาก่อน แต่แนวโน้ม หน้าที่จะไป เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่ง กฎหมายข้อนี้เนี่ยเป็นการกระทำความผิด หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์เนี่ยทำนอกราชอาณาจักรมันไม่เคยมีบรรทัดฐานว่าจะตัดสินยังไงมันไม่เหมือนคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ทำในราชอาณาจักร ซึ่งมีบรรทัดฐานอยู่แล้วว่ามัดคอไปไม่รอด เรื่องนี้จะออกหัวออกก้อยก็ได้ยิ่งได้วิษณุ มาเป็นตัวช่วย หนึ่งในเหตุการณ์ ในวันที่สิบแปด ที่จะให้คำปรึกษาและก็ดูเรื่องการบริหารบ้านเมืองรวมทั้งดูถึงในเรื่องของที่นายกโดนศาลรัฐธรรมนูญกรณีสี่สิบสวด้วย วิษณุจะเป็นตัวเชื่อม ระหว่างกลุ่ม อำนาจเก่ากับนายกทักษิณพรรคเพื่อไทยแน่นอน ฉะนั้นประเด็นที่อยู่ว่า เรื่องนี้ต้องมีการดีลก่อนและเรื่องนี้เนี่ยไม่หนักหนาสากัน จะเอาเรื่องนี้มาบีบเหรอนายกคนอย่างนายกทักษิณเนี่ยถามว่ากลัวไหมก็น่าจะกลัวอยู่ติดคุกอ่ะ งั้นไม่หนีออกไปหรอกแต่ เหตุที่ไม่กลัวเนี่ยเพราะมันผ่านการดิว มันผ่านการพูดคุยยิ่งกว่าจะมาดูกันเนี่ยว่าสู้ไม่สู้สู้แล้วจะแพ้ชนะเอาหลักฐานอะไรยังไงอันนี้เป็นข้อหลัง
ถ้าภายใต้ความเชื่อที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยว่ามีการดีลมีข้อต่อหรือมีการมาคุมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าคดีต่างๆอาจจะรอดสิ เพราะว่านี่ไงยอมให้มาคุมแล้วไงยอมให้อาจารย์วิษณุมาฉะนั้นเนี่ยคดีของคุณเศรษฐาควรจะรอด คดีของคุณทักษิณควรจะรอด คิดผิดไหมแบบนี้
อย่างที่ตู่จตุพรพูดว่าอยู่ในหลายที่หลายเวทีแล้วเนี่ย มันจะรอดหรือไม่รอดมันก็อยู่ที่การตกลงต่อรอง
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันไว้
เราจะดูได้ด้วยการว่ามันมีการได้มีการเสียผัดกันลุกผัดกันรับหรือเปล่า มันไม่มีใครได้อะไรตลอดแล้วมันไม่มีใครยอมเสียอะไรตลอดระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ วันนี้ภารกิจของนายกทักษิณก็คือหนึ่ง อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยคือได้กลับบ้านวันนี้ได้กลับแล้ว อยากจะทำพรรคการเมืองที่ตัวเองใฝ่ฝันจากไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทยให้เติบโตต่อไปอีกถ้าเติบโตได้นะ ก็ได้กำลังทำอยู่มีนายกเป็นของตัวเองมาตลอด อีกภารกิจหนึ่งที่หลีกหนีไม่ได้ที่ประชาชนเนี่ยเชื่อผมเชื่อว่าสัดส่วนเนี่ยไปทางเชื่อคือเอาน้องสาวกลับบ้าน
อืม
สิ่งนี้จะต้องมีการดิวอีกครั้งหนึ่งตกลงอีกครั้งหนึ่ง ว่า กลับได้ไหม ให้กลับไหม และเมื่อไหร่ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องถามว่า โอเคคุณกลับแล้วคุณจะให้อะไรผมล่ะ หนึ่งคุณไม่เอาเรื่องผมได้ไหม ดู เหมืองอัคราก็ยังคาอยู่นะ หลายเรื่องที่รัฐบาลเดิมๆเนี่ยผมไม่เอ่ยหรอกเดี๋ยวเขาไปขุดคุยกัน ที่เป็นชนักปักหลัง นิติสงครามก็นิติสงครามไป คุณเล่นผมดอกนี้ผมก็เล่นผมดอกนี้ การไปภูเก็ตการไปเชียงใหม่การไปโคราช ของนายกทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องท้าทาย สอดคล้องกับบุคลิกส่วนตัวของท่านนายกทักษิณแน่นอน ถามว่ากลัวไหมไอ้เรื่องกลัวก็ต้องกลัวแหละ แต่ด้วยความเป็นตัวตนและทำจนความเคยชินแล้วว่าไอ้ที่ว่าล้ำเส้นล้ำเส้นคุณน่ะรู้จักเขาน้อย จตุพรกับผมเนี่ยก็ถือว่าพอรู้จักนะ แต่อาจจะไม่ได้สนิท เขาเป็นยังไงอดีตนายกทักษิณเป็นทัศนะยังไง ก่อนนั้นยังไม่ออกไปเนี่ย ความเชื่อมั่นยังสูงถึงสูงมาก วันนี้กลับเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ใช่สูงสูงมากนะ สูงปี๊ดเลย
สูงปี๊ดเลยอ่ะไอ้ยา
อืม
ไม่ธรรมดา
ฮะ
พี่ตู่ก็เห็นพ้องเหรอ
คือผมมองว่าที่เคยเห็นตัวนายกทักษิณมา ยี่สิบเก้า จาก สามสิบ ปีเนี่ย ผมว่าท่านกลับมารอบนี้เนี่ย มันมันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าลักษณะโดยพฤติกรรมถ้าหลักจิตวิทยาก็เหมือนพกความคับแค้นมาเต็ม และส่วนที่เป็นปัญหาดูเสมือนหนึ่งว่ามันไม่ได้กลับมาแก้แค้นตรงๆแต่การกระทำ มันเหมือนกับการแก้แค้น เช่นเรื่องกระบวนการยุติธรรม เรื่องพระบรมราชโองการ นะครับที่ บรรจุคำว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงบัดนี้สำนึกแล้วแต่พอไปพูดที่เชียงใหม่เขายัดข้อหาให้ผมเยอะเห็นไหม หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องสังคม entertainment complex ที่เดินตามจุดต่างๆนะใช่ทั้งนั้น นี่ไม่นับแลนด์บริดจ์กับพื้นที่สามแสนไร่ เพราะฉะนั้นผมดูว่าท่านมาเหมือนคนคับแค้นมา เพียงแต่ว่าไม่ได้ระบายตรงๆแต่ว่าเราเนี่ยเคยเห็นเนี่ย นะครับพอที่จะอนุมานกันได้ว่า ท่านคิดอะไร เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกินเลยเนี่ยนะครับ คือผมว่าวันที่สิบแปดท่านต้องลังเล เพราะนะครับ คือจะมองปรากฏการณ์ใดๆก็ตามคุณวิษณุบอกว่าคดีโดยส่วนใหญ่ก็ให้ประกันเนี่ยหนึ่งหนึ่งสอง แต่ว่าตัวนายกทักษิณก็ย่อมที่จะรู้เพราะท่านมีความเชื่อว่า ติดคุกจริงๆแม้แต่เพียงวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว ตอนที่หนีออกนอกประเทศรอบแรก นะครับที่ไปดูโอลิมปิกในฤดูหนาวของจีนเนี่ยเขาก็ชวนแต่ละคนไปแล้วก็สนทนาคุย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าให้หนีไปเถอะติดคุกวันเดียวก็ตาย มีผมอยู่เสียงเดียวอะที่บอกว่าท่านอย่าหลบหนีนะพอตอนนั้นนะ บอกว่าถ้าท่านติดคุกคุกก็แตกอะแล้วบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าวันเดียวก็ตายแล้วจึงไม่ได้แปลกใจว่าไม่ยอมติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้ถ้าผิดพลาดเนี่ย ไม่ได้รับการประกันตัวเพราะเป็นบุคคลที่หลบหนีคดีนะ มีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้หลากหลายเรื่องราวเรียงกันมามาก มันมีช่องอยู่ไง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยเขาจะไม่เสี่ยงกับคุกและถ้าเข้าไปในรอบนี้ถ้าถูกถอนประกันถ้าไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะและอยู่ดีๆตอนดึกจะไป ไปส่งโรงพยาบาลตำรวจอีกได้ไหม นี่แข็งแรงเชียงใหม่แข็งแรงภูเก็ตแข็งแรงโคราช แข็งแรงทุกที่อยู่ดีๆทรุดอีกอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งวันที่ยี่สิบเก้าแม้ว่าท่านป่วยจริงนะเป็นโควิดจริงนะแต่ถามว่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองเชื่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ที่ใหญ่มาเกือบเก้าเดือนนั้นเนี่ยนะครับที่สูงปีดมันอย่างที่ว่านะ แต่ว่าอัยการสูงสุดนะเขาปิดสวิตช์แล้วไอ้ไฟสัญญาณไฟเขียวนะ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปในแวดวงใดเนี่ยทุกคนนะครับก็ได้ยินเรื่องรองแล้วเนี่ยไฟเขียวไฟเขียว แต่ว่าไฟเขียวมันมีเวลาของมันแล้วไง
อืม
เพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือความวิตกกังวลเพราะฉะนั้นผมว่าดูในติในในแต่ละตอนเพราะผมเพิ่งดูข่าวว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเรื่องทำคำชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสามารถขยายเวลาได้ที่จะครบในวันที่สิบแต่ว่าก็ทำเสร็จแล้วนะ
ใช่แล้ว
อ่าเสร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นถามว่ามันมันอะไรก็มันผูกพันกับวันที่สิบแปดเนี่ย
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าไม่เป็นไปตามอย่างที่ว่ามันไม่มีช่องดิวทางไหนกันแล้ว เพราะว่าเดิมเนี่ยนะครับที่เขาที่เขาล็อกไว้ตอนแรกสิบเมษาเนี่ยเพราะต้องการให้เศรษฐาไปตอนสิ้นมีนา
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อมีการขอขยายเวลาเขาลากมาวันที่ยี่สิบเก้านะนะครับแล้วพอเศรษฐาตั้งเรื่องพิชิตชื่นบานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะนะครับพอเดินเข้ามาในเขตในเขต killing zone เนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าคุณจะยอมหรือไม่ยอมก็มีค่าเท่ากันแต่ที่ผมฟังมาเนี่ย นะครับไอ้คณะที่ไปไปดิวและที่มีเป็นคณะเนี่ยเขาเริ่มรำคาญ นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยนะครับเสียงคับแค้นก็ดัง แล้วก็จะขังให้ได้ด้วยนะครับและใครก็อย่ามาขวางด้วย
อืม
ไอ้เสียงแบบนี้มันเริ่มได้ยินคือคือในทางการเมืองเนี่ยนะครับต่างคนต่างก็มีการข่าวกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าวันที่ยี่สิบเก้าอดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านก็มีการข่าวของท่านนะก็ป่วยฉับพลันเหมือนอย่างที่ว่าเพราะไม่มันไม่มั่นใจ นะครับเพราะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยเราเข้าคุกออกคุกมาครั้ง นะครับไอ้ที่แน่ว่าแช่แป้งของผมยกมาสองศาลเนี่ย นะครับพอดีการลงครึมก็ให้นะไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็หาความแน่ไม่ได้จากคำว่าดุลพินิจภายใต้สถานการณ์ท่านเป็นบุคคลที่หนีคดีนะ และมีพฤติกรรมลักษณะทำนองนี้หลายครั้ง แล้วที่สำคัญที่สุดไอ้ที่ไปพูดหลังจากพระบรมราชโองการที่เชียงใหม่ว่าเขายัดข้อหาให้ผมเยอะ เห็นไหมไอ้นั่นแหละมันไปไปสวนกับพระบรมราชโองการเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะวิตกได้ถ้าเป็นผมถ้าผมคิดเวลานี้ถูกขัง
อืม
พี่หมูพี่ใหม่ วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ย ในเหตุการณ์ หนึ่งหนึ่งสองของนายกทักษิณเนี่ย วันนั้นเป็นวันที่อัยการสูงสุดนัด ฟังคำสั่ง จะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ประเด็นมันก็คือว่าถ้าหากว่ามีการสั่งฟ้องก็จะต้องนำตัวนายกทักษิณเนี่ยอดีตนายกทักษิณเนี่ยไปขึ้นศาลเพื่อทำการฟ้องถ้า มีคำสั่งไม่ฟ้อง ก็ยกไปจบไป ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พอรู้การข่าวอย่างที่คุณจตุพรพูดเนี่ยแหละว่ามันต้องมีการเช็คข่าวอยู่แล้วว่าแนวโน้มของคำสั่งจะออกมายังไงแล้วมันสวนทางกัน วันนั้นป่วยก่อน จะป่วยจริงป่วยทิพย์ก็สุดแท้แต่ละ พอป่วยเสร็จปั๊บก็ไปยื่นคำร้อง โดยหลักการของการฟังคำสั่งในกระบวนการทางกฎหมายทางทางศาลนะ ว่า วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยเป็นวันที่ฟังคำสั่งอัยการสูงสุดว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ เมื่อมีผู้ต้องหายื่นคำร้องขอ เลื่อนไปเพราะอ้างว่าป่วยติดโควิดเนี่ย ประเด็นที่อัยการจะวินิจฉัยเนี่ยมีอยู่แค่ว่า เห็นสมควรเลื่อนไหม และเรื่องนี้ก็เห็นสมควรว่าเลื่อนไป เชื่อว่าป่วยโควิดจริงเพราะมีใบรับรองแพทย์ แต่ประเด็นที่ชวนสงสัยในกระบวนการว่า ทำไมอัยการสูงสุดจึงเปิดคำสั่งที่มันถูกผิดซองอ่ะ ไว้อยู่ก่อนแล้วอ่ะ
แถลงลับหลังเลย
แถลงลับหลังเลยซึ่งจริงๆแล้ววินิจฉัยอยู่ประเด็นเดียวหน้าที่เนี่ยทางสถิติว่า ให้เลื่อนไป สมมุติว่าขอเลื่อนวันที่ยี่สิบห้าแต่อัยการให้วันที่สิบแปดก็ไปเปิดคำสั่งวันที่สิบแปดมิถุนาสิ
อืม
ทำไมส่งสัญญาณทางอากาศอ่ะ
อ่ะพี่ศักดาคิดว่าเพราะอะไร เอาเลยไหนๆก็พูดมาแล้วเฉลยเลยที่คิดอ่ะที่คิดในใจคิดอ่ะเออคิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่วินิจฉัยเฉพาะอาการป่วยทำไมแถลงเปิดซองคำสั่งแล้วแถลงลับหลังเลย
อ่า อืม ต้องยอมรับความจริงๆกันว่าอำนาจเก่าเนี่ยยังคุมระบบราชการได้อยู่ นี่ข้อหนึ่งนะ เมื่อคุมกันได้เสร็จปั๊บเขาก็ต้องการส่งสัญญาณให้รู้เลยว่าเอานะเอาจริงนะ และถ้าจะเอาเอาได้นะ คำสั่งนี้เลยออกมาไง
อืม
ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้
อืมอืม
ถ้าไม่อยากส่งสัญญาณหรือถ้าจะไม่เล่นกันนะ
อืม อืมฮึ
เพื่ออะไรเพื่อจะบีบให้ยอมกระทำหรือยอมอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอน